เออ เพื่อนเราไปไหนดี
หยุด
หืม
วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องร้านเหล้าก่อนนะฮะได้เวลาย้อนเวลา คัด พวกเราควรสร้างธุรกิจอะไรดีในปีนี้1912พวกเราควรสร้างธุรกิจอะไรดี
ก็น่าจะร้านเรานะเพราะพ่อของข้าหมักเหล้าเป็นหมักเหล้าเก่งด้วย
แต่ที่นี่มันไม่มีดีที่เยอรมัน
ก็ไม่รู้สิเดี๋ยวข้าก็ลองขอเช่าร้านเราดูแล้วกัน
แทรก แทรก story แป๊บหนึ่งร้านถูกย้ายมาหลายร้าน นี่คือร้าน อันนี้คือร้านเหล้าอันแรกก่อนที่จะย้ายไปด่านทัพ อันนี้ story แทรก fun fact อุ้ย
เออ
คิดว่ายังไงที่นี่เขาเปิดเช่าราคาถูก
ก็น่าจะดีนะ
Dawaj, dawaj!
เออแถมมีเหล้าขอแถมมาด้วย
ลอง drink พามดูสิ
อืมอืมดีนะเนี่ยเออเริ่มเมาแล้ว
รสชาติมันดู
ไม่นะไม่นะเพื่อนไม่นะ
Nie chcą puścić!
เออรสชาติมันไม่ดี
ไม่นะเพื่อนเออ เออ
แล้วเขาก็ได้กลายเป็นแสบเป๋อ เขาจะเคาะอยู่หน้าประตูแบบเฮียจอนนี่ เฮียจอนนี่ เฮียจอนนี่
เออ
ที่นี่มีฆาตกรเฮียจอนนี่เยอะโปรดรีบหนีไป
เออข้าต้องรีบหนีไปแล้ว
นี่ เฮียจอนนี่ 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 เออ เออ ตอนนี้เฮียจอนนี่เขากำลังมาจากทางร้านให้คุณเพราะตอนนี้กองกำลังเฮียจอนนี่เขาอยู่ในร้านเหล้าเขาอยู่ในกล่องก็แอบซุ่มโจมตีคน แล้วก็ดักสนมปล้นคน
เอ
เฮีย
อ
จอนนี่ เฮียจอนนี่ มันมาแล้ว เดี๋ยวเขาวิ่ง ข้างหลังคุณระวังด้วย มันมาตั้งสองตัว Here's Johnny จอห์นนี่เฮ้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  ดักหลังเลยอี อุ้ย อุ้ย ซุ่มโจมตี ระวังด้วยมันมีซุ่มโจมตี Here's Johnny ข้างหลังคุณ Here's Johnny ยิง blunderbuss สิ อย่าใช้มีด ใช้ blunderbuss ถ้าคุณโหลดแล้วให้ใช้ blunderbuss โอ้ย Here's Johnny Here's Johnny ข้างหน้าคุณ
อุ้ย
Here's Johnny
นี่มึงไอ้พวกผีไอ้พวกนี้ทำให้กูเป็น PTSD
Here's Johnny Here's Johnny Here's Johnny เรียงแถวมากันเลย มีตัวหนึ่งติดบ้องปลาเอาไป Here's Johnny โอ้มาอย่าเพิ่งจุด คุณต้องเตรียมตัวก่อนแย่ ตอนนี้ผี Here's Johnny กำลังมา Here's Johnny อย่าเพิ่งจุด ผมบอกแล้วเตรียมตัวซะ reload ให้พร้อมเพราะมันใกล้ถึงแล้ว ผี Here's Johnny Here's Johnny อยากเล่นเกมนี้ ไปหาคุณเฮียจอห์นนี่ หลบหลบ
Don't ring the bell.
ผมเป็นตำรวจตำรวจที่นี่น่ากลัวน่ากลัว
Let us prepare.
จะมีคนอยู่ไหม
Don't ring the bell.
คุณ
Let us prepare.
คุณ เรา ไปสั่นระฆังเพื่อขอความช่วยเหลือก่อน เพราะที่นี่มีผีเฮียจอห์นนี่
Don't ring the bell.
เยอะ
Let us prepare.
Не бейте колокол! Дайте нам подготовиться!
เฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะ
Don't ring the bell. Let us prepare.
เออเออ คุณใครคุณใคร
ผมเป็นตำรวจที่นี่ที่มาเฝ้าที่นี่ผีเฮียจอห์นนี่มันเยอะเกินไป
อ๋อโอเคนอกจากที่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ที่เนี่ยเมื่อก่อนมันเคยเป็นสิ่งดีๆที่อุดมสมบูรณ์แต่มันมีนักเลงเฮียแบบมาเฟียเฮียจอห์นนี่พาพวกเขาเข้ามา ทำให้พวกเขาต้องไอ้นี่ฆ่าหลบอยู่ในหลุมศพไม่ใช่ดิหลบอยู่ในโบสถ์ รอจากความช่วยเหลือซะ
Они идут!
They're coming!
มันมาได้ทุกที่ นู่นนู่นระวัง ยิง
ยิง เออคุณก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
รอจะขอ
They're coming!
Что они с тобой сделали?
ไม่นะ
Избавьте его от страданий!
หัวป้องผี เดี๋ยวนี้มันตัวอะไรอ่ะมันตัวอะไรมันตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ้ย
คุณโอเคไหม
ไม่
Голоса. Они все громче.
มันไม่มีรีบหนีไปจากที่นี่
ไม่มีสมุดสำหรับเมอร์ซี่อ่ะ
รีบหนีไป ผมกำลังกลับ
ไม่นะคุณ
หลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็น Sapper เป็น Sapper แล้วผมต้องในนี่ จะเข้ามาแล้ว
นี่ครับรีบจุดไฟแล้วเดี๋ยวพวกเขาเอาสายสั้นมา บาเอิร์ธจะขออาจารย์เอาสายสั้นมา
แล้วผมก็ทำการกำจัดซอมบี้ Sapper สั้น หลังจากนั้นเขาก็ย้ายไปที่คลับทางใต้ทางแดนใต้ของปรัสเซียหรือเยอรมัน
Forward!
เย่เย่เย่รอดแล้วรอดแล้ว เดินตรงไปดีกว่า